เทพบดีสามองค์นี้ที่ดูงามเด่น ผู้ใดพบเห็น แปลกใจท่านใดกันหนอ สื่อความหมายสัญลักษณ์ชาวกสร จำไว้บอกต่อว่าเป็นเรื่องราวเทพของชาวแรงงาน เทพองค์กลางเรื่องรองสีทองอารามเปรียบรัฐบาล บริหารบ้านเมืองนานมา ถือพระขันปกป้องคุ้มครองประชาปกปักรักษาสร้างความเป็นธรรมนำความรุ่งเรือง องค์เบื้องซ้ายกายท่านสีเขียว มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เชี่ยวชาญงานการทุกเรื่อง ถือเครื่องมือ เปรียบดังลูกจ้างทั้งเมือง เป็นผู้ปราดเปรื่องสร้างผลงานด้วยการวิชา องค์เบื้องขวากายาขาวกระจ่าง เปรียบเป็นนายจ้างที่ส่องสว่างด้วยความเมตตา มีความรู้
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสร บริการแรงงาน และผู้ประกอบการด้วยความเต็มใจ